ไส้อั่วย่างครับไส้อั่วย่างร้อนๆครับโอ้โหน่ากินมากครับพี่น้องมาครับปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนครับ สังสรรค์อยู่กับลูกกับเต้าครับ นี่ครับพอที่ทำงานครับกลัวที่ทำงานหาย นี่ครับน่ากินมากเลยพี่น้อง ใครไม่กินก็ เอ้ยดูดิลูก ฮะ ดูกินมันเริ่มเลยอ่ะ หางหมูครับกับ สันคอครับย่าง หางหมูย่างน่ากินน่ากินครับ ครับสีสันน่ากินมากเลย นะครับน่ากินมากเลย เอามา ย่างอ่ะเอาย่างดูสิย่างหน่อย สันหน่อย อืมนี่ครับพอนี่โอ้โห น่ากินแบบ เมื่อในวันนี้สุดยอด
เนี่ย
นะครับสวัสดีครับลุงโจ ชาแนลครับพี่น้องมาเมื่อนี้โอ้ยผมมีอย่างไรแล้วครับผมนะ อยากส่งสามสังสรรค์ปีใหม่ครับลูกเต่ามาหาครับพี่น้อง
นี่ก็ได้ลูกมันจะได้กินได้
ลูกเต่ามาหาครับ
เอานี่ไหม
ก็เลยเฮ็ดกับเขาวกับเราให้ลูกเต่าครับมีไส้อั่วครับของแซ่บของลุงโจครับ
นั่นมันจะใส่
ข้อหมูย่างครับบอกนะข้อหมูย่างของหมูย่างครับ
เอาไหมกินนี่นะเอา กินเลยลูกเอา
สดตามแซ่บๆครับ กุ้งเผาครับพี่น้องมึงเนี่ย นะลูกเต่ามาหาครับพี่น้องนะ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยปีใหม่บ่ได้ไปใส่สังสรรค์กันปีใหม่นี้ครับพี่น้องมาเช็ดเอ้ยลูกไปเช็ดนั่งลูก ไปเช็ดนั่งลูกไปกินได้ดีให้เราเลยเบิก ไม่ต้องอายลูกอายทำไมอายพี่ตูนทำไมพี่ตูนจะโอ้โหเออ เอา
เข้ากล้องด้วยกัน
กินได้อิ่มนะอันนี้ก็กินแล้ววันนี้
เอา
เอากินโอ้ยังไง ไม่ให้เจ้าที่จะทางเขาอย่างนี้แหละ อ่ะพี่โจ๊กไป เอากินให้แซ่บๆไป กินให้อร่อยอร่อยเอา ปีใหม่มีครั้งเดียวครับ นานๆลูกหลานจะมาหา อืมกว่าจะมีบรรยงมาหยุดกันครับก็มีเวลานี่แหละกี่ปีหลายไม่ได้เจอกันเลย มากินให้อร่อยครับขยับเข้าไปลูกทราย อืมทำเป็นอายอายไปทำไมล่ะเออกินให้อิ่มกินให้แบบซวบซวบซวบเลยเด้อดอก อืมกระดาษไปกินครับน่ากินน่ากินครับพี่น้องไม่ได้พูดเล่นนะครับอร่อยจริงนะดูดิอร่อยไหมนิ้ง
อร่อยค่ะ
เออ นี่ ใครบอกไม่อร่อยไล่ออกจากวง ดูดิไม่อร่อยได้ไงครับของเงี้ยนี่ส้มตำดูดิ ไส้อั่วอย่างเงี้ยใครบอกไม่อร่อยดูดิ คอหมูย่างครับ คอหมูย่างแล้วก็ไอ้สันคอแล้วก็หางหมูครับ
เอาหัวมา
แต่ไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะย่างหัวหมูกับไอ้ลิ้นครับหมักไปอยู่ยังไม่ได้มาย่างเลย วันนี้เอาแค่นี้ครับเบาๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดจะย่างต่อครับ หนุ่มไอ้หนุ่ย อร่อยไหมลูกชาย
หนุ่ยแม่
อร่อย
อร่อยจริงวะ เอ๊ะนี่ครับผมกินไม่แพ้เลยครับ <laughs> กลัวอิ่ม เอ๊ะปกติน้ำจีนเขาต้องคว้าก่อนเขาส้มตำนี่นะ เอ๊ะไม่มีใครกินน้ำจีนเลยวะ
เอาน้ำโคกก็ได้แม่
เต็มที่ครับพี่น้องวันนี้นานๆกินทีครับ
อันนี้แก้วหนิงปะค่ะนะ เอานี้ใส่นะ
ครับลูกหลานมาหา ลูกลูกสาวหลานมาครับนี่ครับ เจอแต่แบบเบาะตอนนี้เป็นหนุ่มเป็นมีครอบครัวยังไม่รู้เลย มีลูกกี่คนแล้ว
ไม่มีไม่มี
เอา อยู่ยังไงไม่มีลูกวะ กินให้อร่อยที่เพชรเอ้ยกินท่าทางไม่อร่อยแล้วมันเป็นไง ฮะ เออแบ่งแบ่งเข้าไปลูกเอาให้เขาเลยเออไปเถอะไม่ซีเรียสหรอกพ่อ เอาอยู่ของกินเอาไปเขาเลยเลยก็ได้ เอาพาเขาหน่อยนึง
มาเอาใส่หัวนี่ไปเนี่ย
แต่ก็แบ่งกันกินไป
เอาเลย
แบ่งกันกินไป
ใส่หัว
เอาใส่หัวไปกินพี่จุกลูก มาหาเอาไว้นี่ผักเผือกนี่นี่กิน อร่อยไหมหนุ่ยหนุ่ย
อร่อยครับ
โอ้โหไม่อร่อยไม่เชื่อแล้วกินเรากินเราไม่พูดไม่จาเลยเลย เออ พ่อเป็นตากล้องครับตอนนี้พ่อยังไม่กินกินได้กินไปเอาเลยเอาไป ไม่เห็นกินอะไรลูกเห็นไหม นะ
กินแล้ว
พี่เบิ้ม
เออพี่บุ้มนะตะนาวเนี่ยลงมากินดิเออลงมากินด้วยกันได้นี่ เข้าใจละ เรื่องมา กินด้วยกันนี่ เยอะแยะ กินท่าทางไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยว่ะกินดูแล้วทั้ง กินซอบซาบซอบซาบซอบซาบได้วิร้อยวิวล้านวิว
อ่าขอกินเนี่ย
เอาแบบเป็นกินร้านได้ล้านวิวเออกินแบบหน้าเลยอร่อยเอ้ยหนุ่มหนุ่ย กินแบบจอบจอบไม่ให้เขากินมาไอ้กินหมูอะไรมันกินได้ไงกินหมูย่างไอ้ อ่าห้าตัวกินได้ไงหมูหมูหมูย่างห้าตัวลองกินดูก่อนอร่อยไหมพอดีไม่หมักเลยพอดีป่ะ กำลังดีไม่เค็มไม่เลย กินได้ก่อนคนถ่ายก็หิวแล้วอืม อืม อืม ดูดิ
หนูเอาถ้วยไว้บนโต๊ะได้หนูบนเก้าอี้นั่นน่ะเออ หนูจะได้กินส้มตำได้เออ
สุดยอดครับน้ำจิ้มอร่อย อืม อืม ไส้อั่ว
เอาว่านมเส้น
ก็อร่อย
นมเส้นป่ะ
นะพี่น้องอืม กินเริ่มเลย
เดี๋ยวมันอืด อ๋อพ่อบ่มีคนเอานมเส้นยามันอืด
อืม
ยันอิ่ม
กินเรื่อยกินทอดสองทุ่มเนอะ
ถุงนั่นมีใช่ไหม
ไปเรื่อย
ใส่นี่เลย
อืม
นี่ขยะใส่นี่ได้ เอากุ้งไหมหนูอ่ะ
เพชรไม่กินอ่ะ อิ่มมาเลย
น้าเพชรอยู่ปอไหนแล้ว
เป็นบอกว่า
จะขึ้นมอแล้วเนี่ย
ไม่อิ่มแล้วเพราะอะไรรอตั้งนานแล้วแบบ เลยอยากแล้วหายอยากแล้ว
เอาลูกอ่ะ ไปเรียกลุงเบิ้มมากินได้หน่อยเขาไม่ได้กิน
ไม่อยู่ไหมเหรอ
ไม่อยู่ไหม
รถมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่
เผ็ดไหมส้มตำ
ไม่เผ็ด
กลัวกินไม่ได้
เอาพี่เม็ดมาครับพี่เม็ดมาไป
เห็นน้ำจิ้มอันนั้นอะ น้ำจิ้มกุ้ง น้ำจิ้มกุ้งเผ็ด ฝากวางนะ ฝากวางนะ
ส้มตำมาเพชรตำมาแล้ว
กินเรื่อยได้หน่วยไม่ต้องรีบนะ ไม่รีบกลับบ้านเหรอ ฮะ
หิวหิว
มึงหิวได้ไงอดอดข้าวเช้ามาจะจะกินข้าว
เราไปไหน จะไปไหนต่ออ่ะ
ยังไม่ยังไม่ไปเลยยังไม่มี
ไปไหนค่ำแล้ว โอ้ยยังไม่กินวะ กินอะไรไม่กินข้าวเช้าเลยปกติกินแล้วไม่ใช่เหรอ
อิ่มน้
กินน้ำ
นี่นะ
กิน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 
กินไม่ใช่เหรอหางหมู
อร่อยปะ เพชรไอ้หางมือข้างล่างลูกหางมูน่ะ ฮะ หางมือข้างล่างลูกเพชร น้ำจิ้มอร่อยครับเออ เอออยากแล้วมือกล่อง หางหมู เดี๋ยวบอกว่าอร่อยไหมเหรอหางหมูต้องกินเนี่ยไม่กินมันเนี่ยไม่ให้กิน เมื่อวันบอกว่าอร่อยไหมเหรอ
กินไป ไอ้ไอ้ก็ค่ะ ไม่ต้อง อืมแบบนี้
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผู้ทายหิวแล้ววันนี้ <laughs> นานแล้ว สามสี่เดือนแล้วครับ นะครับส้มตำเผ็ด เผ็ดจริงบอกว่าดูดิ นะครับ หมูครับ หมูสันคอคอหมูย่าง ไส้อั่วครับพี่น้อง อ่าคือส้มตำ คอหมูย่างนี่ครับ ส้มตำ อืม คำใหญ่พี่น้อง ไส้อั่ว แล้วกุ้งลำบาก จะแกะหัวคืออะไร
กินทั้งเปลือก
กินเปลือก เดินถ่ายสบายเชฟเลยเหรอ นะ มาแล้ว
มายังไหม นี่พยา